สวัสดีครับทุกท่าน ผมอาจารย์เกียรติช่องคชโหรานะครับ วันนี้ เอฟ ซี ท่านหนึ่ง ท่านได้เขียนดวงขึ้นมาให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ ว่ามีอะไรน่าสนใจไหม ผมก็มาผูกดวงดูแล้ว มีเรื่องน่าสนใจที่จะมาแบ่งปันกัน เช่นเดิมนะครับ มาดูกันเลยครับว่าดวงของท่านนี้เป็นอย่างไรบ้าง ท่านผู้นี้นะครับ ท่านผู้นี้นะครับ เกิดวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนา สองพันห้าร้อยหก เวลา สิบสามนาฬิกายี่สิบนาที ตรงกับวันพฤหัส แรม สิบสอง ค่ำเดือนสี่ ปีขานนะครับ ผูกดวงแล้ว ผูกดวง <coughs> ผูกดวงแล้วนะครับ ก็ได้ดาวตามนี้นะครับ ท่านผู้นี้เกิดภายใต้ราชาฤกษ์นักษัตรคืออุตรภัทรบทนะครับ ซึ่งบอกให้รู้ว่าท่านจะเป็นผู้มีความมานะพยายามสูง ถึงกับมีคำกรอนที่ว่า ลูกข้าได้เป็นใหญ่ ลูกไพร่ได้เป็นพญา เงินทองมากมาย จะพินาศก็เพราะความโลภเท่านั้นนะครับ มาดูในดวงท่านนะครับ ท่านเป็นคนเกิดราศีกรกฎนะครับ จึงบอกอย่างหนึ่งนะครับ คนเกิดราศีกรกฎเนี่ย โออา นะครับ เหมือนปูกล้ามใหญ่ เดินไปไหนมาไหนก็โออา แสดงความยิ่งใหญ่ของตนเองนะครับ แต่ถ้าใครตวาดเสียงดังเข้ามา หรือเกิดเรื่องขึ้นมาแล้วก็ข้าหนีก่อน นี่คือคุณสมบัติของปูนะครับ ปูลมเราเห็นทั่วไปนะครับ เดินไปตามชายหาด มันจะชูกล้ามเลยเข้ามาใกล้สิ หนีไปดูเลย พอเราเข้าใกล้ วิ่งเลี้ยวจีลงรูหายไปเลย นี่คือลักษณะของปู ลักษณะของคนราศีกรกฎก็เช่นกันนะครับ คือคุยเก่ง คุย คุยยิ่งใหญ่นะครับ แต่ถ้าเกิดเรื่องฉันหนีก่อน ซึ่งก็ปลอดภัยดีนะครับ ในดวงชะตานี้นะครับ ลัคนาราศีกรกฎของท่านผู้นี้เนี่ย มีดาวอยู่สองดวงกุมอยู่ด้วยกัน เป็นคู่ธาตุลมซะด้วย เมื่อเป็นคู่ธาตุลมก็แสดงว่ามีความมั่นคงเกื้อกูลกัน ลัคนาอยู่ราศีกรกฎ แปดกุมลัก สามกุมลัก ได้มาตรฐานทั้งหมดเลย แปดนี่ได้มาตรฐานคือยาจกโชค อ่า ก็คือโหราศาสตร์ทั่วไปจะเรียกเทวีโชคนะครับ ได้โชคอย่างเทวี ได้โชคอย่างพระราชินี คือต้องขอ ผมจึงใช้คำว่ายาจกโชค เพราะว่าคุณไปขอถึงจะได้ ถ้าคุณอยู่เฉยๆเขาไม่เอามาให้ คนนี้มียาจกโชคขออะไรก็ได้ง่ายนิดเดียว และยังมีสามนะครับอยู่ที่นี่ได้มาตรฐานคือ เป็นนิดด้อย ด้อย จะคุยโตโอ้อวดว่าตัวเองเป็นใหญ่แค่ไหนก็ตามปรากฏว่าสามมันด้อยอยู่คือคนเขาก็จะรู้ว่า ด้อยไม่ได้ใหญ่จริง แต่อย่างไรก็ตามแปดสามอยู่ด้วยกันคู่มิตร ก็ส่งเสริมให้ลัคนาคนนี้เข้มแข็ง นะครับ ทำอะไรก็ไม่เกรงกลัวใครเท่าไหร่เพราะว่าญาติพี่น้อง ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ที่ไม่ดีนะครับคือนี่ ท่านมีมฤตยูอยู่ในภพ กระดุมพระ ก็คือเรื่องรายได้ของท่านเรื่องการเงินของท่านนะครับ มันจะ ถูกสูบหายไปในรูชักโครกเนี่ยง่ายมาก หาเงินยากแต่หายไปง่ายมาก นี่คือคุณสมบัติของมฤตยู ทำแล้วไม่บอกด้วย ดาวกระดุมพระตัวจริงคือพระอาทิตย์ พระอาทิตย์อยู่นี่ครับไปสถิตภพ สุภะ ราศีมีนนะครับ การเงินของท่านเนี่ยท่านจะการเงินของท่านจะเจริญ ท่านจะมีผู้ใหญ่ มี นอกจากมีผู้ใหญ่แล้วก็มีผู้ที่อยู่เบื้องหลังคอยสนับสนุนท่านให้เจริญก้าวหน้า เมื่อท่านมีความเจริญก้าวหน้าแล้วท่านผู้นี้ เจริญก้าวหน้าแล้ว เงินทองก็ตามมานะครับ หนึ่งสี่คู่สัญญิงสัญญาเอกสารสัญญาทำสัญญาเก่ง ทำงานขีดเขียนเก่งประชาสัมพันธ์เก่ง เป็นเป็นศิลปินวาดรูปสวย ปั้นรูปสวย หนึ่งห้าเป็นคู่มิตรใหญ่ ส่งเสริมช่วยเหลือซึ่งกันและกัน และห้าสี่เป็นคู่ปราชญ์ทำอะไรใช้ปัญญาคิดไต่ตองลึกซึ้งดีแล้ว เกิดความเจริญรุ่งเรืองการเงินก็ไหลมาเทมาแต่ มันเทลง รูชักโครกบ่อยเหลือเกินเพราะฉะนั้น ในชีวิตนี้ท่านคงทราบแล้ว อายุถึงปัจจุบันนี้อายุชำระท่านหกสิบแล้วเพราะฉะนั้นท่านทราบอยู่แล้วตั้งแต่อายุ สามสี่สิบ ท่านก็เริ่มทราบแล้วว่าทำไมเงินหาง่ายและมันจ่ายไปเร็วกว่าที่หามาได้เสียอีก ต่อมานะครับ ดาวที่น่าสนใจคือช่องนี้ครับ ช่องนี้เป็นปัตตนินะครับราศีมังกร มีดาวอยู่ถึงสี่ดวง ท่านมีคู่มากนะคนนี้ เป็นคนมีคู่มาก ไม่ใช่ดาวปุตตะนะครับถ้าเป็นปุตตะคือมีกิ๊กมากแอบซ่อนได้แต่นี่ เป็นปัตตนิล้วนๆเลย ก็คือท่านแต่งงานหลายหนนะครับ แล้วมาดูกันว่าเป็นยังไงบ้าง ดาวปัตตนิจริงๆของท่านนะคือพระเสาร์ พระเสาร์คือเชื่องช้าเนิ่นนานมี ท่านผู้นี้ได้คู่ในลักษณะของ ชาวสวนชาวไร่นะครับ คือได้ได้คู่ลักษณะนั้น สอง เจ็ดอยู่ด้วยกัน คู่พลัดพราก คู่ของท่านจะพลัดพราก ท่านจะต้องพลัดพรากจากคู่ด้วยทางใดทางหนึ่ง สอง เจ็ด ไม่มีมรณะเกี่ยวข้อง แต่ดาวเจ้าเรือนมรณะมาเกาะที่ตัวท่านเองอยู่แล้ว ดังนั้นการจากคู่ครองของท่านเนี่ยมีทั้งจากเป็นและจากตาย ท่านได้คู่ครองแต่ละครั้งนะครับ คู่ครองติดใจเพราะว่านี่ คู่สองเก้านะครับสองเก้านี่คือคู่แม่ศรีเรือน เก่งงานบ้านแท้ที่จริงมันก็คือ เก่งเรื่องบนเตียงนั่นเอง นะครับ เก้า หกอยู่ด้วยกันตรงเนี้ย หมายถึงความสวยงาม ท่านผู้นี้จะรักสวยรักงามแต่งตัวดีแต่งตัวเอาผ้าขี้ริ้วนุ่งยังสวยเลยยังหล่อเลยนะครับแล้วท่านก็จะเลือกแต่คู่ที่สวยงามหาคู่ที่สวยงามมาได้ง่ายๆหก เจ็ด คู่ศัตรู คู่นี้คือคู่ผะอืดผะอม จะมีปัญหาการเงินกับคู่คู่นี้ นะครับ หก สอง บัวไม่ช้ำน้ำไม่ขุ่นพูดจาดี มีวาทศิลป์นี่คือคุณสมบัติของช่องปัตตนิของท่านนะครับท่านมีครบหมดท่านใช้มันหมดทุกอย่างเลย เมื่อกี้กดอะไรผิดก็ไม่รู้ครับมันหายไปอ้าวตอนนี้กลับมาแล้วนะครับ ต่อนะครับผมได้ชำระอายุท่านและตรวจดูนะครับพบว่า ปีนี้เป็นปีที่ท่าน ตกอัมพุเกณฑ์ คือท่านจะเดือดร้อนนี่นะครับเดือดร้อนเพราะบุตรภรรยาพลัดพรากจากกัน จะมีความขึ้น ความที่ว่านี่คือคดีฟ้องร้องนะครับ แล้วก็ ท่านจะเสียสัตว์สี่เท้าสองเท้า จะเสียเงินทองราวกับถูกโจรปล้น นี่คือสิ่งที่จะเกิดกับท่าน ตั้งแต่มันเกิดมาแล้วนะตั้งแต่อายุห้าสิบหก จะเป็นอย่างนี้ไปจนถึงอายุหกสิบสองนะครับ อีกสองปีท่านต้องอดทนหน่อยนะครับ แล้ว ผมก็เลยตรวจคาดต่างๆของท่าน พบว่า คาดไขเกี่ยวกับอายุนะครับ ไม่ต้องดาวใดๆเลยที่สำคัญเพราะฉะนั้น ไม่ต้องห่วงยังไม่ตายหรอก ตรวจอินทพาธบาทจันทร์ก็เช่นกันตกราศีสิงห์ไม่ต้องคาดไม่มีคาดเคราะห์นะครับ คาดอัมพุภูโมปีนี้พระอังคารพระอังคารเป็นดาวโทษของท่าน พระอังคารนี้คือเกี่ยวกับ ระเบียบวินัย นั่นนะครับพระอังคารเนี่ยเกี่ยวกับกฎระเบียบวินัย ถ้าเป็นทหารตำรวจก็จะเกี่ยวกับอาวุธของมีคมด้วย นะครับจะเป็นโทษแก่ท่าน เกิดภพกระดุมพระตอนนี้เดินมาที่ภพกระดุมพระก็คือมันจะบาดเอาเงินท่านไป เดือนหน้า พระอังคารจะเข้าที่ราศี กันนะครับเป็นภพสหัชชะของท่านเพราะฉะนั้น เรื่องที่เป็นโทษทุกข์ของท่านก็คือ เรื่องของการวิ่งเต้นติดต่อ กับ พี่น้องกับเพื่อนฝูงเนี่ย มันติดขัด มันจะต้องมีอาการทะเลาะคือวิวาทะ ประมาณนั้นนะครับ พอเดือนถัดไปนะครับ มันเข้ามาพันธุ เอาละหาเรื่องใช้เงินละ จะได้มีโอกาสซ่อมบ้านซ่อมรถละทีนี้ และพอเดือนถัดไปปุ๊บ จะเป็นเรื่องใหม่ๆแล้วสามทับเรือนตัวเอง ก็ เป็นภพปุตตะท่านจะคิดริเริ่มกิจการงานใหม่ขึ้นมานะครับแต่จำไว้นะครับภพนี้เป็นภพมรณะของปีด้วย การคิดนั้นน่ะทำไปแล้วไม่สำเร็จเสียหายกลางทาง รู้แล้วก็อย่าเพิ่งเสียหายแล้วกัน คือ ดวงที่น่าสนใจของของท่านผู้นี้นะครับที่เอามาเป็นตัวตัวอย่าง ขึ้นมาคุยกันนะครับเพราะว่ามันมีเรื่องของ ดาวเล็งกันที่ควรจะรับรู้นะครับนี่ครับดาวเล็งกัน อยู่ตรงข้ามกันนะดาวเล็งกัน คู่มิตรเล็งกันจะเกิดโทษ มาดูนะครับ แปดกับเจ็ด คู่นี้เป็นคู่มิตร เป็นคู่มิตรใหญ่ เล็งกันจะเกิดโทษ โทษที่ได้นั้นเกิดกับอะไรเกิดกับเรื่องของ การเป็นหุ้นส่วนหรือคู่ครอง จะต้องได้ทะเลาะเบาะแว้งแยกทางกัน นะครับ ต่อมานะครับ แปด เก้า คู่นี้ก็ถือเป็นคู่มิตรอย่างหนึ่งนะครับแท้ที่จริงนี่คือราหูเต็มตัวแต่มันอยู่คนละคนละฝั่งมันห่างไกลกันก็จะเกิดโทษสักหน่อยหนึ่งโทษที่ว่าก็คือเรื่องเดียวกันนี้คือปัตตนิ คือเรื่องของคู่ครองหรือหุ้นส่วน กับตนเอง ถัดมานะครับ แปดกับสองเป็นคู่หนี้สิน เล็งกันอยู่ทางไกลเนี่ย ก็แปลว่า เงินหนี้สินเนี่ยจับต้องไม่ได้ถูกทวงอยู่ สาม สองเนี่ยเป็นคู่เสน่หา ปกติก็คือจะทำให้ตนเองมี มีเสน่ห์ มีคนมาหลงรักชอบคอ เจ้าชู้ จีบใครก็ได้ไปหมด แต่สามสองเล็งกันอยู่ มันกลายเป็นว่าเสน่ห์นั้นทำพิษ เป็นพิษ เปิดเผยความลับของท่านออกมา ว่าท่านมีปัตตนิหลายปัตตนิ เปิดเผยความลับลับอื่นๆออกมาอีก เช่นว่า คู่ครองท่านอาจจะเป็นคู่ครองท่านไปเจ้าชู้ นี่คือผลเสียของการเล็งกันนะครับ ต่อมาครับ สาม หก นี่คู่มิตร ชอบเที่ยวเล่นหาทาง จะเสพสุข แต่สาม หก เล็งกันกลายเป็นโทษ เป็นโทษให้ เรื่องอะไร มันก็เรื่องปัตตนิอีก เพราะเผอิญดาวทั้งหมดนี้อยู่ในภพปัตตนิ เล็งกับตนุ ก็ ตัวเองนะเป็นคนทำเรื่องให้มันเกิดขึ้น ทั้งหมดนี้ เล็งกันแล้ว ไม่ดีเลย ข้อดีทั้งหลายเนี่ยท่านผู้นี้ได้ใช้ข้อดีนั้นไปแล้วในอดีตนะครับ ก็คือตอนที่ กำลังแข็งแรงกำลังวังชาดี ท่านก็เจ้าชู้ไปเรื่อยเปื่อย นะครับทำไมจึงว่าเจ้าชู้ไปเรื่อยเปื่อย เพราะว่าตรงนี้เป็นตัวตนุ ธาตุลม ลมพัดลมเพลงครับ ยังไงก็ได้ ไม่ค่อยใส่ใจ ส่วนตรงนี้เป็นคู่ทุกข์อยู่ที่ปัตตนิ ได้มาแล้วเป็นทุกข์ ได้มาแล้วเป็นทุกข์ ท่านก็ยังขยันหามาอยู่นั่นแหละ เพราะอะไร เพราะว่าท่านหาเงินง่าย เงินของท่านเนี่ยสุภะใช้ปัญญาใช้ความสามารถไม่มากนัก ท่านก็สามารถทำได้ เป็นเกษตรอีก ปึ๊บมาเนี่ย แต่ว่าท่านมาแล้วก็ใช้หมด ผมก็พูดวนอยู่แล้วนะครับ ตอนนี้ไม่พูดวนแล้ว นี่คือดวงที่ท่านควรจะศึกษานะครับผม ทีนี้ ก็จบ ถ้าท่านชอบใจไม่ชอบใจ ก็กรุณาช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยครับ ขอบคุณครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะครับ ขอบคุณมาก